สวัสดีครับเพื่อนๆ และแล้วเราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับไลน์เกมเศรษฐี วันนี้เป็นอีเวนต์ใหม่นะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็น ไอ ดี รอง ซึ่งผมอยากจะเอามาสุ่มให้ดู ซึ่งมันเป็นผมยังไม่มีการ์ดโหดๆอะไรเลยนะทุกคน แล้วก็เพจก็บอกเลยว่ามีแค่ แปดพัน นะ มาดูว่าเราจะดวงดีเกมจะอวยเราหรือเปล่านะ ส่วนตัวละครที่น่าสนใจสำหรับอีเวนต์นี้ก็ สามตัวนี้น่าสนใจทุกสามตัวเลยนะทุกคนถามว่าใครโหดสุดแน่นอนต้องเป็นผีเสื้ออยู่แล้วนะ รองลงมาผมก็ เออ ไอสองตัวนี้มันก็พอๆกัน ถ้า ถ้าเกิดให้เลือกผมก็คงจะเลือก เลือกฮอรัสมากกว่านะ ผมชอบการเล่นของเขานะ อืม เดี๋ยวก็มาดูกันเลยว่ามันต้องเก็บหาเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกัน ส่วนผีเสื้อนี่คือ ยี่สิบห้า ใบเลยนะทุกคน ส่วน อ่า ฮอรัสก็จะเป็น ยี่สิบสาม อ๋อ แล้วก็บลอสซัมก็ ยี่สิบสาม เหมือนกันนะ ส่วนคา คาเมนก็ ยี่สิบสอง หมิงหมิง ยี่สิบ เองนะ หมิงหมิง ยี่สิบ เซนดี้ก็เป็น ยี่สิบ โดยอน สิบแปด อืม อีโวเซซิลก็เป็น สิบห้า อีโวเซซิลอาคีก็จะเป็น สิบสาม เดส สิบสาม อ่า ฮันนี่บีเมเรียลก็เป็น สิบ แล้วก็ลองก้าก็จะเป็น อีโวเลฟลี่ลิลลี่ลองก้าก็จะเป็น สิบ นะ อ่า คือส่วนที่ผมได้สองชิ้นก็คือเปิดจากการได้ ได้เขาเรียกว่าอะไร ผมได้จากกล่องฟรีนะ เออ เล่นแล้วได้ เออ ประมาณนั้น ก็สิ่งที่ผมบอกว่าน่าสนใจที่สุดก็ต้องเป็นผีเสื้อนะทุกคน แต่ถ้างบไม่ถึงก็ หมายถึงว่าถ้าเกิดน้อยๆมากอะ เอาตัวนี้เลยทุกคน เดท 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 หรือไม่ก็เซซิลนะ อืม โอ้ เท่า เท่ากันด้วยทุกคน ไอ้สองตัวนี้ เออ ใช้เท่ากันด้วยนะ ก็ไอ้ตัวเนี้ยคือจะบอกว่าโจมตีโหดกว่าเซซิลแน่นอนนะ แต่ถ้าเกิดว่าไอ้ตัวเนี้ยป้องกันปัจจุบันนี้ก็ไอ้ตัวนี้ก็ป้องกันสำคัญเหมือนกัน ที่ว่ามันชอบเหวี่ยงไปยังเกาะ แต่ แต่ไอ้ตัวนี้ผมยังไม่เคยเล่นนะ ผมก็อยากได้ ถ้าเกิดว่าเก็บเพชร หมายถึงว่ามันไม่ได้ตัวสูงๆ ผมก็อยากได้อย่างต่ำอ่ะ ก็ขอให้ได้ตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้ผมยังไม่เคยเล่นเลยทุกคน มันมีสาบในตัวด้วยนะ อืม น่าสนใจอยู่ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยผมมีอยู่ใน ไอ ดี หลักแล้ว มาลองดูกันเลยนะ มาสุ่มกันเลย เราก็มีอยู่ แปดพัน เพชรนะ เผื่อเราจะดวงดีได้ตัวโหดเลยเนี่ย เป็นไปไม่ได้หรอกวะเนาะ มาเลย หนึ่งพัน แรกของเรา แบบเอาตัวโหดมาเลย โอ้ ถ้าแสงแบบนี้แสดงว่ามันเป็น S บวกอยู่ตัวหนึ่งนะ เอ้า ไม่เหรอ โอ้โห อุตส่าห์ดีใจ ไม่เป็นไร คือถ้าเกิดได้เราขอไอ้อะไรนะ วิญญาณนักล่าไก่ทองทุกคน ไอ้ตัวนี้ก็น่าสนใจ โอ้โห ถ้ามันออกมาแบบนี้แสดงไม่ได้ทุกคน ขอกุญแจ เออ มีด้วยเหรอ โอ้ Evo Immortal Juni ก็ถือว่าเรายังไม่มีนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีอยู่ทุกคน Evo Immortal Juni นะ พันที่สาม ก็อยากได้ Evo Immortal Juni เหรอ เอาไว้ เอาไว้ ผมไม่แน่ใจว่ามันโจมตีไอ้โจมตีบอสได้หรือเปล่านะ ตัวนี้ผมยังไม่ได้อ่านความสามารถของมันเลย มาดูตัวที่สามกันนะ เขามีแสง ไว้อาชา โอ้โห สมัยไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวขอดูก่อนว่าไอ้ตัวนี้ความสามารถมันคืออะไรนะ ไม่ใช่ไว้อาชาแน่นอน แต่มันเป็นไอ้จูนี่ ไอ้ตัวเนี้ยนะ Immortal Juni ความสามารถคืออะไร มีเปลนยาน สร้างเครื่องหมายกับฝ่ายตรงข้ามต้องการแถวที่ฮอแล้วก็มีมีดปลา มีเปลนยานมีดปลา แล้วก็เมื่อเริ่มหนึ่ง เมื่อเริ่มเทิร์นก็จะมีเลือกสมุดอัญชีวิญญาณนะ ก็สมุดบัญชีที่หนึ่งก็จะเป็นสามารถ หืม สามารถเลือกหนึ่งใบ โอ้ มีป้องกันและเป็นอันตราย สร้างแลนด์มาร์คเพิ่ม คร่าวๆตามนี้นะทุกคน เพิ่มค่าผ่านทางหกสิบ เพิ่มค่าผ่านทางเหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าอีกสองอันก็จะเป็นสร้างแลนด์มาร์คเพิ่มกับป้องกันและเป็นอันตรายแค่นั้นแหละ ป้องกันการทาสี โอเค ประมาณนี้ ก็นี่แหละที่ที่เรามีทั้งหมดนะทุกคนมีเท่านี้เอง กลับมาซูมต่อ หกพันสุดท้าย ขอตัวโหดๆหน่อยไม่ได้เหรอเพื่อน กุญแจสองดอก ของก็เต็มซะแล้วดิ แสงออก มิสตี้ อือหือ มันมือนะ แบบสุ่มโคตรเร็วอะ กุญแจห้าดอก เดี๋ยวนะ เราได้กุญแจกี่ดอกแล้วตอนนี้ มันมีโอกาสที่จะไปถึงเดทไหม เจ็ดดอกเหรอ เดทมันสิบสามใช่ไหม หกใบ โอ้โห จะเป็นลม เหลืออีกสามพันเนี่ยนะ สุ่มได้อีกแค่สามครั้งเอง จะเป็นลมจริงๆนะเนี่ย มันต้องมาแบบ มันต้องมาแบบว่าใบละสามอ่ะ สองใบก็ยังดี โอ้โห สุดท้าย อืม ตามนี้แหละทุกคน เดี๋ยวนะ เราเรา เรายังมีลูกอมดาวอยู่ ลูกอมดาวมีไว้ทำไม ไม่พอด้วยนะ หมื่นแปด เอาเจ็ดพันก็ได้ไว้ กุญแจเถอะ วิกเตอร์ โอ้โห โอเค โอเค เดี๋ยวนะเราขาดอีกกี่ดอก เราได้ใครมาบ้างตอนนี้ โห ได้ทั้งสองตัวนี้แล้ว อ๋อ เรา เราเหลืออีกดอกเดียวเนี่ยทุกคนใช่ไหม เหลือ เหลืออีกดอกเดียว มันสิบสามเนี่ยไอตัวนั้นน่ะ โอ้ย อีกดอกเดียวทุกคน ไม่น่ายากอีกดอกเดียวเราก็ เราจะหาจากไหน เอาอย่าไปกลัว ไม่ต้องโลแล้วลูกอมดงลูกอมดาวนะ อย่าไปคง อย่าไปเครียด อย่าไปสนใจ อย่าไปสน อย่าซีเรียส มา ขอกุญแจนะ ไม่เอาอะไรแล้ว โอเค พอดีเป๊ะเลยทุกคน ในที่สุดเราก็ได้เดทมานะ เดทขาวก็อยากเล่นมากตัวนี้ ก็เป็นไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดติดตามให้กับเราด้วยนะทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูเลยนะ เดี๋ยวก่อน ก่อนอื่นก็ขอไปอัพแป๊บหนึ่งก่อนนะทุกคน เราก็ได้อัพเต็มแล้ว เราก็ไปลุยลีกกันเลยนะ โอ้โห ได้เล่นเป็นคนแรกซะด้วย เป็นอะไรที่ไม่อยากเจอเลย คือการควบคุมลูกเต๋าของเราก็ต้องแบบบอกไว้เลยว่า ค่อนข้างที่จะต้องอันนี้อยู่นะ ตอนที่อายยังหาเจ้านั้นก็บ่สนใจ เจ้าบ่ต้องมาหาคง บ่ได้ ยกตรงนี้นะ อืม ตอนที่อายหาเธอก็บ่สนใจ คนที่เจ้ายังฮักก็ยังบ่มีเสียใจ เจ้าบ่ต้องบอกหาว่าคงได้ข้าไปบ่ได้ ทีนี้เราจะโดนโล่เราหมดแล้วนะ โอ้โหเนรเทศก็ไม่มี โอ้ยังพอมีปัญญาอยู่ เจ้าบ่ต้องบ่ฮักมาห่วงบ่ห่วงอิหยังบ่ตอน ร้องไม่เป็นทุกคนแต่อยากร้อง เดี๋ยวก่อนเธอโดนฉันแน่เธอทำแบบนี้ เธอจะเชิญฉันเหรอ ฉันยังมีหมวกอยู่นะฉันจะบอกแค่นี้โอ้โหมันไม่เชิญนะ มันเป็นตำนานเกมก็น่าจะโอ้โอ้โห มันไม่กดลอยฟ้ามันไม่ออกเหรอคือน่าจะไม่ออกนะ ลองวาร์ปสักทีสิ มันจะยกเราเชื่อไหม ไม่ยกสวย เชิญเหรอนะ ฉันไม่กลัวเธอหรอก มันได้ทอยอีก ลงคุกไป ตอนนั้นนายฮักตอนนั้นอ้ายหลง โอ้โหมันยังได้ทอยอีกเหรอ เอาไปเถอะชัยชนะเนี้ย เอาไปเลย ไม่ต้องออกแล้ว ตายไปซะคุย